เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวซอฟต์แวร์กันบ้างนะครับ นี่คือตัว HP Smart นะครับ HP Smart ก็จะเป็นซอฟต์แวร์และแอปพลิเคชันที่มีในสมาร์ทโฟน รวมถึงใน PC ด้วยนะครับ ซึ่งนี่คือตัวอย่างใน PC เนาะ HP Smart จะเจอกับตัวปรินเตอร์เลยนะครับ เป็น Never Stop Laser MFP 1200W นะครับ ด้านขวาก็จะแสดงในส่วนของหมึกพิมพ์อยู่นะครับ ว่าเหลือแค่ไหนอย่างไร อันนี้ยังเห็นเต็มๆอยู่เลย มีเฉพาะหมึกดำนะครับ แล้วก็จะไม่มีหมึกสี เพราะว่าตัวนี้จะปริ้นได้เฉพาะสีดำสีเดียวนะครับ แต่ถ้าเป็นหมึกแดงเนี่ยก็จะเป็นเชฟนะ <laughs> ไม่ใช่แล้วนะ ถัดมานะครับ ด้านล่างก็จะมีแถบอยู่ด้วยกันประมาณ 8 แถบตรงนี้นะครับ แถบสีส้มด้านซ้ายมือตรงนี้จะเป็นในส่วนของ Get Supply นะครับ ซึ่งจะเป็นในส่วนของพวกหมึกพวกอุปกรณ์ดรัมอะไรต่างๆนะครับที่แจ้งกันไปนะฮะ สแกนก็จะเป็นในส่วนของการสแกนภาพนะครับ ผ่านตัวปรินเตอร์สแกนเนอร์เลยตรงนี้นะครับ เลือกได้ในส่วนของไฟล์จะเป็นแบบไหนครับ Photo Document นะฮะ การสแกนจะเป็นในขนาดเท่าไหร่นะครับ เอาสีหรือเอาขาวดำนะครับ ความละเอียดเท่าไหร่สูงสุดจะได้ 600 dpi นะฮะ แล้วก็มีในส่วนของการ import ไฟล์มาต่างๆได้นะครับ มีในส่วนของ Camera Scan ได้นะครับในส่วนนี้ แล้วถัดมาเลยนะฮะ ก็จะเจอกับหัวข้อ Shortcut นะครับ Shortcut ตรงนี้เนี่ยจะเป็นหัวข้อที่เราสามารถ assign งานต่างๆของเราได้ ในหัวข้อ Shortcut นะครับ ก็จะเป็นการตั้งค่าอย่างง่ายนะครับ เช่นว่าจะให้ปรินเตอร์ปริ้นกี่แผ่นอย่างไรขาวดำหรือว่า 2 หน้าหรืออย่างไรนะครับ รวมถึงตรงนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของการสั่งปริ้นผ่านทางอีเมลอะไรต่างๆได้นะครับ assign อีเมลนู่นนี่นั่นได้ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็เป็นการเซฟไฟล์นะครับไปที่ตัวแอปพลิเคชันไหนก็จะมีระบุเอาไว้หมดเลย sync ได้ง่าย ๆเลยนะครับ และเช่นกันนะฮะอีกหัวข้อหนึ่งจะเป็นหัวข้อ printable นะครับ printable ตรงนี้ให้ดูกันนะฮะ printable ก็จะเป็นพวกฟอร์มเอกสารต่างๆ ซึ่งเราสามารถเลือกแล้วมาปริ้นได้ เช่นเราอยากจะปริ้นตัวแผ่นระบายสีให้ลูกนะฮะแบบนี้ <laughs> นะครับยังไม่มีลูกแต่เผื่อไว้ว่าจะมีลูกก็แล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็ปริ้นแล้วก็ให้ลูกระบายสีเล่นได้อะไรได้ รวมถึงฟอร์มในรูปแบบของเอกสารต่างๆนะครับเขาก็จะมีเอาไว้หมดเลย เช่นหน้ากระดาษนะครับเป็นการ์ดอวยพรต่างๆ อันนี้ก็เข้ามาดูในแอปนี้ได้โอ้ค่อนข้างเจ๋งดีหลากหลายดีนะครับนี่มีแบบฟอร์มนู่นนี่นั่นด้วยเอาไปสอนหนังสือได้หรือว่าเป็นไดอารี่อะไรต่างๆ ได้ระบายสีนู่นนี่นั่นโอ้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ถัดมานะฮะก็จะเป็นในส่วนของ Print Document นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนเป็นการ browse นะครับ เอกสารต่างๆเนาะแล้วก็ Help and Support นะครับ มี Print Photo ด้วยในส่วนนี้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงจะเป็น Printer Setting นะครับ ก็เป็นการ Setting Printer โดยทั่วไปนะครับ เช่นตั้งค่าภาษาตั้งค่าประเทศ แล้วก็ดูสถานะของปรินเตอร์ว่าเชื่อมต่อแบบไหนอย่างไรอยู่นะฮะตรงนี้ดูได้หมดเลยนะฮะอ่ะอันนี้เป็นในฝั่งของซอฟต์แวร์บน PC เดี๋ยวเรามาดูซอฟต์แวร์ในฝั่งของสมาร์ทโฟนกันบ้างนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นตัวแอปพลิเคชันนะครับ HP Smart นะครับ บนสมาร์ทโฟนตัวนี้จะเป็นตัว iOS นะครับ มีอะไรบ้างนี่ฮะด้านบนเหมือนกันนะครับ จะเป็นตัวปรินเตอร์นะครับที่ install เอาไว้แล้วก็เชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi ในวง network เดียวกันนะครับ เหมือนกันครับ Get Supply นะครับ Printable นะครับหัวข้อแรก ก็จะเป็นไฟล์เหมือนเมื่อกี้เลยนะครับพวกการระบายทรงระบายสีต่างๆนะครับสวยๆงามๆหรือว่าใช้ประโยชน์ได้ในหลายๆส่วนนะครับ ถัดมาก็จะเป็น shortcut เหมือนเมื่อกี้เหมือนกันที่ADBIGพูดถึงไปนะครับ ก็คือในเรื่องของนี่ Camera Scan to Email นะครับ สแกนเสร็จให้ส่งอีเมลเลยนะครับ สแกนเสร็จก็จะส่งไฟล์ไปในหลาย ๆ แอปพลิเคชันได้นู่นนี่นั่นนะครับ อันนี้เรามาลองเล่นดูได้นะครับ ถัดมาก็จะเป็น Mobile Fax นะครับ มี Print Photo นะครับ นี่ก็จะเข้าไปดูในแอปพลิเคชันต่าง ๆ ให้ แล้วก็ปริ้นผ่านเครื่องปริ้นได้เลยนะฮะ แล้วก็จะมีเป็น Print Document คล้าย ๆ กันเนาะ มีในส่วนของ Camera Scan นะครับ Camera Scan อันนี้ดีมากนะ เดี๋ยว ADBIG จะลองสแกนถ่ายรูป Double A ให้ดูนะครับ แล้วเดี๋ยวให้ดูในมือถือกัน นี่ อันนี้ ADBIG ถ่ายรูปแล้วนะครับ ถ่ายรูปกระดาษ Double A นะฮะที่เป็นซองแบบนี้มา เขาจะ crop ให้นะครับ เขาจะ crop ในส่วนของขอบให้ แล้วก็ตัดมาเป็นไฟล์เอกสารให้เลย auto ให้เลยนะครับ ลองดูกัน อันนี้ crop ด้านข้างแล้วเนาะ เห็นกันไหมใส่ถุงมือลำบากนะกระถอดเลยแล้วกันนะ นี่นะครับ นี่เลย เห็นการ crop ของเขาไหมพอ crop เสร็จก็จะเลือกได้ว่า print แชร์นะครับ หรือส่ง shortcut ต่างๆ ได้นะ ซึ่งจริงๆแล้วในตัวแอปพลิเคชันโน้ตก็ทำได้นะ แต่ตอนนี้ก็จะรวมไว้ก็สะดวกกว่าสั่งปริ้นได้ง่ายกว่าเป็นต้นนะครับ ถัดมาก็จะเป็น Help Support นะครับ Print Scan นะครับ ซึ่งเราจะสามารถสแกนตัวเอกสารบนปรินเตอร์นะครับ แล้วก็ส่งภาพขึ้นมาตรงนี้ได้เลย เรียกว่าสะดวกมากนะครับ สแกนผ่านตัวปรินเตอร์เสร็จส่งมาที่ตัวมือถือได้เลยนะครับ สะดวกสบายทีเดียวเชียว แล้วก็จะมีในส่วนของหัวข้อ Copy นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ เป็น Create Photo Book นะครับ อันนี้จะเป็นหนังสือภาพอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งตัวนี้จะเสียเงินนะครับ ใครอยากจะทำ Photo Book อะไรต่างๆ ก็ลองไปดูกันเนาะอ่ะนี่แหละฮะ ก็คือในส่วนของตัวแอปพลิเคชันนะครับ HP Smart นะครับ ส่วนวิธีการที่จะสมัครแอปพลิเคชัน เดี๋ยวบิ๊กจะโชว์เอาไว้ตรงนี้เลยนะฮะวิธีการสมัครง่ายๆ ตามนี้เลยฮะ วิธีการสมัคร HP Smart App นะครับ ก็เข้าไปที่ตัว HP Smart App แล้วก็ Create Account นะครับ รอเขา Connect to the service สักครู่หนึ่งนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเขาจะให้กรอกชื่อนามสกุลนะครับ ที่อยู่อีเมลที่เราใช้นะ ต้องใช้ได้นะ อีเมลมั่วๆไม่ได้นะ เพราะเขาจะส่งรหัสยืนยันไปนะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านนะครับ เป็นตัวพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กตัวเลขแล้วก็อักขระนะครับ เนี่ยพอใส่ไปก็จะมีให้เลือกภูมิภาคนะครับ หลังจากนั้นนะฮะเขาก็ส่งรหัสมาที่อีเมลของเรานะครับ อีเมลที่เรากรอกไว้เมื่อสักครู่นะแล้วก็เอารหัสยืนยันเนี่ยมาใส่นะครับ เท่านี้ก็เข้าใช้ตัว HP Smart App ต่อปรินเตอร์ได้แล้วสบายๆเลยครับ